สวัสดีค่ะ เจอกับมองชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อภายใน3เดือนเนี้ย จะมีแฟนไหมนะ โอเค เดี๋ยวจะให้เลือกกองที่1วางกลองแป๊บหนึ่ง 1 2แล้วก็3เหตุผลที่เราทำหัวข้อนี้นะ เพราะว่ามีคน request มาหลังบ้านว่า อยากได้หัวข้อนี้ อยากได้หัวข้อภายใน3เดือนนี้จะมีแฟนไหม แบบโสดสนิท โสดสนิทมาตั้งนานแล้ว จะมีแฟนไหมภายใน3เดือนนี้ หรือว่าจะมีคนเข้ามาไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายใน3เดือนนี้จะมีแฟนไหม แต่ก่อนอื่น ก็เดี๋ยวหยุด เวลาไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่1ก่อน ว่าภายใน3เดือนนี้คนกองที่1อ่ะ จะมีแฟนไหมคะ ถ้าใคร ดูไม่ทันก็กดพอดหรือกดพอดไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไป time stamp หรือว่าถ้าใครเลือกได้ก็ไป time stamp ได้เลยเนาะ โอเค อันนี้กองที่1คนที่เลือก King of Wands นะคะ จะบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของแบบการทำงาน อาจจะเป็นแบบ คนที่ชอบทำงานมากๆ หรือว่าโฟกัสแต่เรื่องงานแบบไม่ได้สนใจอะไร ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบชอบทำงาน อยู่ว่างไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนฉันทำตัวไร้สาระ มันต้องทำงาน หรือว่าคุณผู้ชายอย่างเงี้ยก็แบบ ต้องทำงานตลอดเวลา พอว่างปุ๊บก็แบบต้องหาอะไรทำ คือเรียกว่าอยู่ไม่เป็นสุข อยู่นิ่งๆไม่เป็น โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนว่าพลังงานสถานะของคุณในตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย พลังงานสถานะของคนกองที่3ในช่วงนี้เป็นยังไงคะ ขอเช็คพลังงานแป๊บหนึ่งนะ เช็คพลังงานหน่อยค่ะ กองนี้ แบบชอบทำงานจริง แบบไฟกับทุกสิ่ง ไฟกับทุกอย่าง ใจร้อนมากเวอร์ แบบ อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวบ่อย เอ๊ะ เอ๊ะ แบบเป็นคนชอบผจญภัย ชอบท่องเที่ยว มีใคร ชอบแอบชอบหรือว่าแอบมีแฟนเรามาดู แต่แอบมีแฟนไม่น่าใช่ น่าจะแบบ แอบชอบกับ มีคนคุยมากกว่า เนี่ย เราว่าคุณน่ะมีคนที่คุณล็อกมงไว้แล้วนะ ไพ่ขึ้นแบบ The Lover กับ Four of Pentacles เอ้ยไม่ใช่ ใช่ คือขึ้นมา2ใบอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบความหวงแหนแบบว่าสิ่งสำคัญอะไรแบบนี้ เราก็เลยมองว่า คนกองเนี้ยสถานะของคุณไม่ใช่คนโสดสนิท คุณต้องแบบ แอบล็อกเป้าไว้ มีเป้าหมาย อ่ะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง ช่วงนี้คุณเป็นคนที่อาจจะอยู่ในช่วงเก็บตัว อยู่ในช่วงเก็บตัวที่แปลว่าแบบ คำนวณไว้แล้วว่าถ้าฉันจะไปเที่ยวไหนหรือออกไปผจญภัยที่ไหนอ่ะ ไม่เดือดร้อนกระเป๋าเงิน อื่นๆ อะไรแบบเนี้ย ก็คือคุณจะมีเงินสำหรับแบบออกท่องเที่ยว คุณเป็นคนรักอิสระนะคะ แบบชอบออกท่องเที่ยวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือว่าอาจจะไปทำงาน แล้วก็แบบเที่ยวนิดหน่อยประมาณนี้ได้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตก อาจจะต้องให้คนอื่นช่วยนะคะ ทางออกมันหาไม่ยากจริงๆ ทางออกหาไม่ยาก แต่ว่าอาจจะต้องให้คนอื่นมาคอยช่วยหนุนนำ มันก็จะแก้ได้ง่ายมากกว่าเดิม โอเค เราจะมาดูกันว่า ภายใน3เดือนนี้ จะมีใครเข้ามาไหมคะ จะมีใครเข้ามาไหมภายใน3เดือนนี้ มาดูกันสำหรับคนกองที่1 โอ้ The Lover กับ Two of Cups ชนกันเวอร์ ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้เปิดไพ่ไว้ก่อนนะ โอเคปะ เรามองว่าถามว่ามีคนเข้ามาไหม ก็อย่างที่บอกว่าคุณล็อกเป้าไว้แล้ว คุณล็อกเป้าไว้แล้ว ก็คือคนใหม่ๆเข้ามาก็ไม่เอา รับเฉพาะคนที่มีมง ถ้าใครไม่มีมงก็ไม่สนใจ เนี่ย เห็นปะแบบ สิ่งสำคัญน่ะ สิ่งสำคัญสิ่งเนี้ย ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในใจปะ ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในใจคุณ ต้องเป็นคนคนนั้นเท่านั้น แล้วเราก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณอะจะมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่แอบชอบก็อาจจะได้พูดคุยกัน ส่วนคนที่คุยกันก็จะได้เลื่อนขั้นมาเป็นแฟน แล้วก็จะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ว่าเป็นยังไง เพราะว่ามันมีการแบบว่าการเลื่อนขั้นใช่ป่ะแล้วก็โอกาสใหม่ๆ เรามองว่าโอกาสใหม่ๆเนี้ยคือการพูดคุยกันว่าเนี่ยเราเป็นคนสไตล์นี้นะ เธอโอเคไหมแบบอย่างเช่นสมมติถ้าคุณเป็นคน extrovert อย่างเงี้ยแล้วคุณคุยกับคน introvert อ่ะคุณก็ต้องหาตรงกลางนึกออกปะ มันอาจจะต้องมีการพูดคุยลักษณะนิสัยหรือว่าการออกเดท หรือว่ามีการแบบว่าไปในสถานที่ท่องเที่ยวว่าแบบเนี่ยเราไปเที่ยวกันแล้วเขาชอบไหมและสไตล์เข้ากันได้ไหมถ้ามันเข้ากันได้จะได้ไปต่อแต่ว่าถ้าเข้ากันไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคนใหม่ๆก็มาให้เลือกเยอะแต่อยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะเลือกหรือเปล่า เพราะว่าคุณก็หลอกเป้าแหละ ก็อยากข้ามขั้นก็เนี่ยก็ปรับจูนกันเอาเนาะ คือถ้าปรับจูนอ่ะมันก็มีโอกาสเลย ลักษณะคนที่เข้ามาก็แบบ เป็นคนเก่งรักตัวเองเจออะไรมาเยอะ แล้วก็ เป็นคนที่หาลู่ทางในการทำงานแล้วก็มองโลกที่แตกต่าง มองโลกแบบกว้างไกลอ่ะ มีความคิดที่ สร้างสรรค์ จะแบบไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในวนลูปเดิมๆหรือกรอบเดิมๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ โอเคขอเปิดเพิ่มอีก5ใบค่ะว่า เนี่ยแต่อันเนี้ยมันก็เป็นฟีลเหมือนมีแฟนแล้วอะ มาดูกัน ว่า ภายใน3เดือนเนี้ยมีแฟนจริงๆใช่ไหม เราลักษณะเพิ่มเติมเป็นยังไงโอเคมีการเดินทางมีการเข้ามามีความมั่นคงอ่ะ ขออีก2ใบค่ะ โอ้ โอเค แรกๆการเข้ามา การเริ่มต้นอ่ะมันดีเสมอ แรกๆการเริ่มต้นมันดีเสมอแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคตอนหลังไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเป็นเขาที่ เหมือนพอ อาจจะแบบปรับจูนกันไปแล้วไทยมันไม่ตรงกันแล้วมันรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสองคนแบบมั่นคงต่อกันอะถ้าคุณมั่นคงต่อกันอะ ทำอะไรอะมันก็แบบ มันก็ไม่มีอะไรสั่นคลอนได้แต่ว่าถ้าคุณไม่ แบบไม่มีความมั่นคงต่อกันหรือรู้สึกว่าไปกันไม่รอดหรอก ก็ความสัมพันธ์ก็จะจบลงมันก็จะไม่มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นแฟน แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม คือมีคนเข้ามา แต่อยู่ที่ว่าอันเนี้ยเหมือนคุณล็อกมงไว้แล้ว มันก็เลยเป็นโมเมนต์แบบคนที่คุณล็อกมงอ่ะ ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะ จะพยายามเข้าไปหาเขาหรือว่าตัวเขาอ่ะจะเข้ามาหาคุณ อันนี้ก็คือต้องดู แต่ว่ามีการเข้ามาพูดคุยกันแน่นอน ถ้าใครยังไม่เคยพูดคุยกัน จะมีการพูดคุยกันแน่นอน ส่วนคนที่มีการพูดคุยก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีก step หนึ่ง แต่อยู่ที่ว่า คุณสองคนน่ะ คุยกันลงตัวไหม ถ้าคุยกันลงตัว มั่นคงต่อกันไม่มีอะไรสั่นคลอนคุณได้ ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณสองคนก็จะแบบมีความห่วงแหนกันมากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างไปไม่ได้อะบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยบอบช้ำมากๆสำหรับคนกองนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองที่1ต่อไป เราจะไปกองที่2สวัสดีค่ะคนกองที่2อันนี้นะใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้ กองที่2โอเค มาเรามาเช็คพลังงาน energy ของคนกองที่2หน่อย คือตอนนี้พลังงานของคนกองที่2อะ พลังงานคนกองที่2ก็คืออาจจะมีการปรับจูน balance อะไรกับชีวิตหรือเปล่า อาจจะแบบช่วงนี้แบบเหมือนเป็นคนที่ต้องปรับจูนตลอดเวลา หรือว่าคุณเป็นคนที่ปรับตัวกับสถานการณ์เก่ง แบบ คือรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำในกาลเทศะไหนอะไรแบบเนี้ย แบบ พออยู่เหมือนพอคุณอยู่ในสังคมที่เป็น introvert คุณก็เป็น feel introvert แต่ว่าพอคุณไปอยู่ในสังคม extrovert คุณก็เป็นคน extrovert อะไรแบบเนี้ย คุณเป็นคนที่แบบปรับตัวได้เร็วแบบเร็วมากๆ เร็วจนแบบน่าตกใจเลยอะขอเช็คพลังงานของคนกองนี้หน่อยค่ะ แล้วก็ขอรู้สถานะของคนกองนี้ด้วย ขอรู้สถานะของคนกองที่2ด้วยค่ะ ว่าโสดจริงหรือเปล่า นะดูกัน เอ๊ะกองเมื่อกี้ก็ดาบเยอะเหมือนกันแฮะ อันนี้ก็8ดาบ สถานะของคนกองนี้ โอ้โห เป็นยังไงคะ คุณเป็นคนแบบสวยหล่อเลือกได้ใช่ไหม แบบโอ้ยมีแต่คนอยากยื่นความสัมพันธ์มาให้ความสัมพันธ์ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ตัวคุณเองอ่ะไม่สนใจช่วงนี้คือแบบว่า คือมันมีคนนึงที่แบบว่าชัดเจนมากว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณคนโสดมากๆ คือคุณเป็นคนโสดที่แบบมีตัวเลือกเยอะอะแต่ตัวคุณอะ เลือกที่จะแบบไม่สนใจ ปล่อยวางหรือว่าแบบ ไม่เอายังไม่เอาอุ้ยมองไม่เห็นค่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นี่คือความเป็นคุณเนี่ยคุณเป็นคนปรับตัวเก่งพอคุณเป็นคนปรับตัวเก่งแล้วคุณรู้ว่าใครชอบคุณอ่ะคุณก็จะแบบทำตัวเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำตัวเป็นเด็กใส่ซื่อทำตัวเป็นเด็กแบบ เอ๊ะ อ๋อเขาไม่ได้ชอบหรอกเอาเพื่อนร่วมงาน หรือว่าแบบเหมือนมีคนมาปรึกษาก็แบบอ๋อเขามีปัญหาแหละก็เลยมาปรึกษาไม่มีอะไรหรอกก็แค่พูดคุยกันเฉยๆคุณเป็นแบบนี้ทั้งๆที่คุณก็รู้ดีว่าเขาชอบคุณ แต่คุณชอบทำตัวแบบว่า โอ๊ยไม่หรอกเขาไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ คือทำไมคะแบบสวยหล่อเลือกได้แล้วแบบเลือกไม่ถูกใช่ปะ หรือว่ายังไงยังไม่เจอคนที่ใช่ คือก็เข้าใจนะแบบ ฉันยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะก็ขอสวยหล่อเลือกได้ไปก่อนละกันได้ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีคนนึงนะคนนึงจริงๆที่ ภายในแบบตัวเลือกมากมายมีคนนึงที่จริงใจกับคุณมากๆ ก็ลองสังเกตรอบตัวดูหรือไม่ตัวคุณก็อาจจะรู้อยู่แล้วด้วยก็ได้นะ มาค่ะมาดูกันว่าลักษณะคนที่จะเข้ามาเป็นยังไง ลักษณะคนที่จะเข้ามา โอ้ หัวข้อเราก็คือภายใน3เดือนนี้จะมีแฟนไหม ก็แบบ ถ้วยคือคนกองที่2คือถ้วยเยอะมาก ก็ให้มันรู้ไปเลยว่า ภายใน3เดือนอะมันมีแหละแต่มันก็อยู่ที่คุณแหละว่าจะยังไงตอบรับความรู้สึกเขาไหมอะ เนี่ยมันเป็น Eight of Cups ใช่ป่ะอันนี้เป็น Nine of Cups คือจะบอกว่า มันตรงกันอะแสดงว่ามีคนที่มั่นคงกับคุณจริงๆอันนี้ King of Cups มีคนที่มั่นคงกับคุณจริงๆที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วย เขาเป็นคนที่อบอุ่นสดใสร่าเริงเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน แบบอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานหรือว่าเป็นคนที่แบบเห็นใครเดือดร้อนไม่ได้ถ้าเขาช่วยได้โดยที่ไม่เดือดร้อนเขาจะช่วย แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงมากๆอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าหรือว่าเป็นนักธุรกิจก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งคือสูงสูงกว่าคุณอะไรแบบเนี้ย ฐานะทางแบบการงานก็คือดีกว่า แบบคิงขึ้นมาแบบโอ้สุดโต่งเลย ดีอะแบบลักษณะคนที่เข้ามาคือแบบเขามีความเป็นเด็กแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่ เรามองว่าในที่ทำงานอะเขามีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะสูงส่วนในเรื่องความรู้สึกที่เขามาจีบคุณอะ เขาก็จะทำตัวให้คุณเชื่อมั่นว่าเขามาจริงเขาไม่ได้มาหลอก แต่พอแบบ สนิทกันไปแล้วเขาก็จะมีความแบบเป็นเด็กขี้เล่นขี้อ้อนอบอุ่นเพื่อให้คุณรู้สึกว่าที่เขาเข้ามาไม่ได้มากดดันคุณนะคือเป็นฟีลนี้ เอาสิคนนี้เขามาจริงเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะคุณแต่คุณมีตัวเลือกเยอะก็ต้องลองดูนะคือมันจะแบบมีคนนี้เด่นชัดออกมาเลยว่า มาจริงครับผมมาจริงครับผมไม่ได้มาเล่นหรือว่าฉันมาจริงค่ะฉันไม่ได้มาเล่นคุณไม่ใช่ว่าแค่คุณผู้ชายที่โดนจีบได้นะคะเอ้ยไม่ใช่คุณผู้หญิงที่โดนจีบได้นะคะคุณผู้ชายก็โดนจีบได้นะคะ บอกไว้ก่อน คุณอาจจะเจอผู้หญิงที่แบบ เขาเห็นคุณคือคุณอาจจะเป็นคน introvert อะไรแบบเนี้ยแบบไม่กล้า คุณผู้หญิงเขาก็เลยแบบว่าได้ในเมื่อไม่กล้าฉันเปิดก่อน ตรงกับคำที่ว่าเปิดก่อนได้เปรียบเพราะงั้นฉันต้องลุกจีบก่อนอะไรแบบเนี้ย ไหนมาดูซิว่า จะมีแฟนไหมจะได้คนคนนี้มาเป็นแฟนไหม มาดูกันซิเป็นยังไงต่อ ภายใน3 เดือนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานคุณหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าผู้คนรู้จักก็ได้นะ ผู้คนรู้จักเป็นคนที่ทำงานหรือเปล่า หรือว่าเป็นการบอกต่อกันเป็นเพื่อนของเพื่อน เรามองว่า ภายใน3 เดือนอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันคือภายใน3 เดือนเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่า ภายใน3 เดือนเนี้ย จะมีการพูดคุยเกิดขึ้น ก็ด้วยความที่เขาก็มาแบบเวจริงใจตั้งแต่แรกอะจริงจังตั้งแต่แรกอะ เนี่ยเขามาขอโอกาสอะ เขามาอย่างมั่นคงอะคุณ เพราะงั้นคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับเขาก็ได้ เป็นไปได้เพราะว่ามันเกิดอาการแบบมีการพูดคุยกันแล้วก็มีการแข่งแย่งกันหมายถึงว่าอาจจะมีคนแย่งชิงตัวคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกันคือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบคุณตั้งรับไม่ทันอะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งรับไม่ทันจากตอนแรกที่คุณบอกว่า ฉันจะทำตัวสวยหล่อไปเรื่อยๆแบบมีตัวเลือกอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบเฮ้ยมันอุบิเหตุค่ะมันอุบิเหตุแบบว่าตั้งรับไม่ทันเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ คุณแพ้อะ พอคุณแพ้ปุ๊บคุณก็แบบเอ้านี่ฉันเปิดโอกาสแอบคุยกับเขาเหรอนี่ฉันแบบคุยกับเขาแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยกลายเป็นคนคุยแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเป็นตัวของคุณเองนะคะ คนคนนี้เขาเข้ามามอบความรู้สึกให้พูดคุยกับคุณแล้วเขาก็จะทำให้คุณเป็นตัวของคุณเองแล้วเขาก็พร้อมที่จะแข่งขันกับคนรอบข้างที่จะมาจีบคุณด้วย ภายใน3 เดือนเนี้ย ยังไงก็มีคนคุย ยังไงก็มีคนคุยสำหรับคนกองนี้ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ ตอนแรกว่าจะไม่เลือกว่าจะแบบสวยๆหล่อๆ ไม่มีทาง คนคนนี้ไม่ปล่อย คนคนนี้กัดไม่ปล่อย เขาจะพยายามทักมาหาคุณ พยายามพูดคุยกับคุณ เขาจะพยายามเอาตัวของเขาเองอะเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับคุณ ให้คุณเห็นว่าเขามาจริง เขาไม่มาหลอก ไม่หลอกแน่นอน รอดูคนกองนี้รอดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ แล้วยังไงมาอัปเดตให้ฟังด้วยนะ คนกอง2 โอเคค่ะสำหรับคนกองที่2ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาบอกหัวข้อกันก็ได้นะคะ ว่าอยากได้หัวข้อไหน โอเคสำหรับกองที่2ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่3สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ อุ้ยล่วงล่วงล่วง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ วางตรงนี้เนาะ โอเค จะบอกว่าช่วงนี้คือคุณเปล่งประกายมาก เปล่งประกายโดดเด่นไม่ว่าจะเรื่องการงานเสน่ห์ หรือว่าทุกสิ่งอย่าง อาจจะแบบดูแลหุ่นเข้าฟิตเนส ทำผมทำเล็บ แบบช่วงนี้กระแสเป็นยังไง คุณก็อาจจะแบบไปทำตาม หรือว่าแต่งตัวตามแฟชั่น หรือว่าช่วงนี้แบบ happy มีความสุขกับตัวเอง เพราะว่าแบบจะสิ้นปีแล้วโบนัสออกอะไรแบบเนี้ย หรือว่าคุณแบบอุ๊ยจะได้ไปเที่ยว ก็เลยมีความโดดเด่นในตัวเองสูงมากๆ มีเสน่ห์มากๆ คือเป็นช่วงที่แบบว่าเสน่ห์แพรวๆมากเวอร์ แบบ เสน่ห์ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายใน3เดือนเนี่ยจะมีแฟนไหม โอเค แต่ก่อนอื่นขอเช็คพลังงาน energy ของคน กองนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงาน energy เป็นยังไง แล้วสถานะของคุณโสดจริงไหม ขอเช็คพลังงาน energy ของคนกองนี้นะคะ พลังงาน energy ของคนกองนี้ เอ๊ะ ทำไม The Star กับ The Moon ขึ้นมาแบบ เอ๊ะ คู่กันนี้คะ คุณมีความมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนมากๆ แบบว่าทุกคนแบบหลงไหลได้ปลื้มแบบว่า เฮ้ยมันหาตัวจับยากว่ะคนกองเนี้ย นานๆทีฉันเห็นเธอ แบบโอกาสที่ฉันจะได้เห็นเธอคือไม่บ่อย ขอมองหน่อยละกัน feel นั้น เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองเรื่อยๆพัฒนาตัวเองปุ๊บปั๊บจนเขาแบบบางทีก็ตกใจอะ แบบตั้งรับไม่ทันอ้าวคนนี้แบบพัฒนาตัวเองอีกแล้ว แบบกลายเป็นคนอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกแล้ว เป็น the best version อีกแล้วอะไรแบบเนี้ย คือเขารู้สึกว่าคุณอะ เป็นคนที่มี passion กับชีวิตมากๆ ในบางครั้งก็ดูลึกลับซับซ้อนหรือว่าดูแบบว่าเก็บตัว introvert อะไรแบบเนี้ย แต่บางครั้งก็ อยู่แบบ extrovert เข้าสังคม เข้าพูดคุยกับผู้คน อาจจะอยู่ที่แล้วแต่สถานการณ์ณตอนนั้นของคุณด้วย คุณเป็นคนที่มีความติดในตัวค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ถ้าวางเป้าหมายอะไรไว้อะคุณก็จะทำโดยที่ไม่สนว่าคุณเคยผิดพลาดอะไรมา ด้วยความที่ชีวิตของคุณอะมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอะ ในบางครั้งอะคุณก็หลงลืมความผิดพลาด เพราะคุณก็รู้สึกว่า ความผิดพลาดมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว เพราะงั้นก็จะไม่มองย้อนกลับไปอดีต คือมันมีแต่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละที่จะย้อนอดีตได้ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลักษณะคนที่จะเข้ามาเป็นยังไงคะ ลักษณะคนที่จะเข้ามาภายใน3เดือนนี้จะเป็นยังไงคะ ลักษณะที่จะเข้ามา เขาดูเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูจู้จี้จุกจิก เป็นคนเจ้าระเบียบ แต่ในความเจ้าระเบียบของเขาอ่ะ ก็มีความขาลุยอ่ะ คือบางครั้งเขาเป็นคนคิดมาก แบบเป็นคนคิดมากอาจจะแบบด้วยอดีตที่สั่งสมมาทำให้เขามีเรื่องฝังใจแล้วเขาก็จะแบบ เหมือน กังวลกับบางอย่างอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีตรงนั้น แต่ในความกังวลหรือความกักขังตัวเองอยู่ในกรอบอ่ะ เขาก็มีความที่ ถ้าเมื่อไหร่ที่จำเป็น ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจำเป็นต้องเป็นผู้นำหรือต้องปกป้องใครสักคนอ่ะ เขาก็จะทำมันออกมาได้ดี คือเหมือนกับว่าการที่เขาจะออกมาเป็นผู้นำได้อ่ะ เขาต้องมีสิ่งสำคัญที่เขาต้องปกป้อง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบขาดสิ่งสำคัญที่เขาต้องปกป้องอ่ะ เขาก็จะแบบอยู่ในกรอบความคิดของตัวเอง จะแบบไม่หลุดพ้นออกไปไหนเลย ถึงแม้แบบจะมีคนยื่นความช่วยเหลือมาให้อ่ะ ก็จะไม่สนใจเลย เพราะว่าการช่วยเหลือตรงเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่เขาแคร์ ไม่ใช่คนที่เขาแบบ สนใจ ถ้าคนคนเนี้ย มีอิทธิพลต่อเขาอะ ยังไงอะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาจะออกมาเป็นผู้นำ เขาจะปกป้อง เขาจะฝ่าฟัน เขาจะแบบทำทุกอย่างพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้น แล้วตัวคุณอะเป็นคนที่โดดเด่น พอคุณเป็นคนที่โดดเด่น พัฒนาตัวเองเก่ง ปล่อยวางเก่ง มันก็เลยดึงดูดคนที่แบบว่าเหมือนเขายังก้าวข้ามผ่าน บททดสอบของชีวิตไม่ได้อะเข้ามา โอเค มาดูกันว่ามีอะไรอีกลักษณะของเขา อุ๊ย แต่เขาเป็นคนที่มีสังคมนะคะ เขาเป็นคนที่มีสังคมเพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็ การเงินมั่นคง การเงินแบบเข้ามาฉ่ำมาก แล้วก็มองว่าเขาอาจจะเป็นคนทางไกล ช่องทางออนไลน์ อะไรแบบนี้ คือมีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์เป็นคนใหม่ๆ คนต่างชาติต่างถิ่น คือต้องมีการเดินทางมาเจอกัน เรามองว่าเป็นแบบนั้นนะ หรือว่าจะเป็นสังคมแบบงานอีเวนต์ หรือว่าเพื่อนนัดเจอนัดตี้อะไรแบบเนี้ย ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้ไปเจอกันในงานนั้น มาค่ะ มาดูกันว่าแล้วจะมีแฟนไหมภายใน3เดือนนี้ ภายใน3เดือนนี้จะมีแฟนไหม ลักษณะเพิ่มเติมด้วยค่ะ โอ้โห ไหนขอใบนึง ถ้าถามว่า3เดือนนี้จะมีแฟนไหมอ่ะ โอกาสมีอ่ะ มันก็มีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหน โอกาสมีแฟนอ่ะ มีนะ อันนี้มีเลย แต่อยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะเปิดรับเขาไหม เพราะว่าเขามาในโมเมนต์ที่แบบในบางครั้งตัวเขาก็ไม่ได้มั่นใจที่จะเข้าหาคุณ เพราะคุณดูแบบโดดเด่น แล้วก็แบบเขาคิดว่าคุณน่าจะมีคนชอบเยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดังในหมู่นั้นนะ popular อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เขาแบบ ถ้าเข้าไปจีบอ่ะ เนี่ย ถ้าเขาเข้าไปจีบคุณอ่ะ เขาจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ไหม เขาจะพ่ายแพ้เหมือนคนนี้ไหม หรือว่าเขาจะเป็นผู้ชนะเหมือนคนนี้อะไรแบบเนี้ย การที่เขาจะเข้าหาคุณ เขาต้องทำใจในระดับนึง แต่ถามว่าเขาจะเข้าไหม เขาเข้า เมื่อเขาเข้าแล้วอะ ตัวคุณเองอะ จะโปรเทคไหม ถ้าคุณแบบปิดใจ ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าไปแบบพังทลายแบบกำแพงในใจคุณอะ การที่จะมีแฟนมันก็ยาก เพราะว่าแค่ตัวเขาอะก็มีความคิดแบบคิดเล็กคิดน้อยคิดมากแล้วอะ แล้วแบบถ้าเจอคุณแบบว่าไม่เปิดใจไม่เปิดโอกาสหรือว่าคุณแบบว่า เป็นคนอ่านยากอะอ่านสีหน้ายากคือมันจะมีคนลักษณะที่แบบว่าชอบนะแต่ว่าแสดงสีหน้าไม่เก่งหรือแสดงการกระทำไม่เก่งอะ เนี่ยคุณอันเนี้ยเป็นข้อควรระวังนะเราว่าคุณอะมีความเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยนิดนึงแบบพอเจอคนที่คุณชอบคุณก็จะแบบ เหมือนแบบต้องเก็บอาการมันก็เลยกลายเป็นว่าเก็บอาการดีเกินไปจนเขาดูไม่ออกว่าชอบอะไรแบบเนี้ย คือเก็บอาการได้แต่แสดงออกให้เขารู้หน่อยว่าฉันก็ชอบเหมือนกัน เพื่อให้ภายใน3เดือนเนี้ยจะได้มีคนคุยจะได้มีคุณแฟนของตัวเองสักทีจะได้ไม่ต้องมาแบบเอ๊ะจะมีแฟนไหมคะแม่หมออย่างเงี้ย ถูกปะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาได้อะเรามองว่า มองไปถึงแบบเรื่องของการแต่งงานการสร้างชีวิตคู่เลยอะ แต่ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แบบพูดคุยกันนานๆ ลองดูกันไปเรื่อยๆ ศึกษากันไปยาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรๆมันก็ ง่ายไปหมด มันก็คือเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่3ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากให้ทำหัวข้อไหนก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าจะทักมาหลังบ้านก็ได้ เพราะว่าหัวข้อนี้ก็ได้มาจากหลังบ้านเหมือนกัน โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องมองชี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย